ตำ ตำ พอแล้ว แหลกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเที่ยงอยู่เถียงนาพี่น้อง อยู่กับน้องเหมยสองคนวันนี้
สบายดี
ขึ้นมาอยู่เป็นหมู่น้องเหมย น้องเหมยขึ้นมาเลี้ยงวัว อุ๊ย กระทะมาเนาะ ก็เลยทำกับข้าววันนี้ นี่เมนูวันนี้ อาหารเที่ยงของเราวันนี้นำเสนอเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่หรือว่าไตไก่นั่นเองพี่น้องจ๋า ตั้งแต่มาอยู่เถียงไฮ่เถียงนาบ่เคยผัดจักเทื่อเด้ ส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกแกง ปิ้งย่างเนาะ วันนี้จะเป็นผัดกะเพราไตไก่ มีหมากถั่ว มีกะเพรา นี่แหละ ใส่น้ำมันนิดนึง ประมาณ 2 ช้อนแกง ตามด้วยพริกกระเทียมแห้ง ผัดให้หอมๆ ทำอาหารง่ายๆ สไตล์บ่าวหมี ผัดพริกแห้ง หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องในลงไป เครื่องในไก่พี่น้อง เนี่ย ง่ายๆ บ่าวหมีอะเคยเข้าครัวแต่น้อย เฮ็ดกับข้าวตั้งแต่เด็ก ก็เลยสบายๆ ทำกินเอง ทำให้ครอบครัว จะต้มจะผัดจะแกง ได้หมด แต่ว่าเมนูที่บ่าวหมีบ่กินก็คือประเภทพวกดิบ ลาบก้อย แต่เฮ็ดได้อยู่ แต่บ่กิน เนี่ย ผัดทุกอย่างส่วนใหญ่ก็ไปใส่แนวเดียวกันเบิดแหละพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นผัดหมูผัดไก่ จะใส่เครื่องปรุงคล้ายๆ กัน นี่ ผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาว บางคนก็ใส่หอม หอมหัวใหญ่ บางคนก็ใส่แครอทก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ประเภทอาหารการกิน ขึ้นอยู่กับคนชอบ บางที่ก็ใส่แตงกวาก็มีเด้ ผัดกะเพรา บ่าวหมีเคยไปกินอยู่ร้านอาหารอยู่เวียงจันทน์ ผัดกะเพราใส่แตงกวา บางที่ใส่ฮอดมะเขือเทศพุ้นน่ะเนาะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ใส่รสดี นี่ ผงนัวนี่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามันใส่หลายอย่างในผัด ใส่นิดนึง ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันนิดนึง ใส่แค่นี้เนาะ เดี๋ยวพอมันสุกบ่าวหมีใส่ซอสหอยลงไปนำหลัง หลายคนบอกว่าผงนัว ผงนัวนั้นมีโซเดียม ไม่อยากให้กิน ถ้าลองไปศึกษาดีๆ อะ เครื่องปรุงทุกชนิด ถามมันมีโซเดียมบ่ มันมีเด้ มี เคยฟังจากหมอท่านหนึ่งพูดว่า ผัดอาหารจานหนึ่ง หรือว่ากระทะหนึ่งเนี่ย ใส่หยังแน่ลงไปเนาะ ซอสหลายๆ ซอส มันมีโซเดียมหมด แม้กระทั่งรสดีนี่ ถามว่ามีหยังในรสดี มีผงนัว มีน้ำตาล มีเกลือ มีกระเทียม มันผสมแล้ว พวกซอสคือกัน มันก็มีความนัว มีโซเดียมนะจ๊ะ นี่ ใกล้จะสุกแล้วแป๊บเดียวเอง ผัดกะเพราง่ายๆ สไตล์บ่าวหมี ไตไก่ เดี๋ยวจะรอมันสุกอีกแป๊บหนึ่ง นี่ บ่ต้องใส่น้ำมากนะ ผัดแห้งๆ สุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่สาดกะเพราลงไปเลย มักหลายใส่หลายเนาะ บางคนน่ะสั่งผัดกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพราก็มี บางคนก็บอกว่าเหม็นเด้ผัดกะเพรา บางคนก็บอกว่าหอม ความชอบคนเราไม่เหมือนกัน นี่ แต่บ่าวหมีมักผัดพริกแห้ง แล้วก็ผัดแห้งๆ อะแซ่บเด้ ผัดกะเพราหมูสับแห้ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่กะเพราลงไป แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยลงไป เพิ่มความนัวอีกนิดหน่อย อันนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้ ปกติบ่าวหมีสิกินรสชาติออกหวานนิดนึงเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง แต่อันนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เพราะในรสดีมันก็อาจจะมีน้ำตาลอยู่ แต่ไม่มาก นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุกแล้วจ้า ผัดกะเพราหอมๆ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำเด้ บ่ได้กินแต่โดนแล้วผัดกะเพรา ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ผัดซ้ำ นานๆ ทีจะได้ผัด อันนี้ข้าวของเรานะจ๊ะ กะเพราร้อนๆ นะจ๊ะ เข้ากับบรรยากาศ หุงข้าวมาเต็มหม้อ ตอนแรกน้องคำว่าสิลงมานำ เพราะว่าเมือบ้านมาเล่นกับน้องอลิส ก็บ่ได้เลยลงมานำซ้ำเนาะ เพราะน้องเมยแล้วลงมาเลี้ยงงัวผู้เดียวก็เลยลงมาเป็นหมู่ บรรยากาศก็มืดฝน อ้าว ไฟจะไหม้หม้อ เรียบร้อยจ้า ตักข้าวสองจาน วันนี้อร่อยแน่ ว่าฝนสิตกกะบ่ตก มืดฝนมาอีกแล้ว ตักหมดเลยเนาะ นี่ท่านผู้ชมหน้าตาจะประมาณนี้เนาะ ผัดกะเพราไตไก่ ข้าวสวยร้อนๆ กินสองคนสองจานพี่น้อง อุตส่าห์หุงข้าวมาหม้อหนึ่งพุ้นเด้นี่ มามาพี่น้องจ๋า เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ นำเสนอเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่ สไตล์บ่าวหมี มามาพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกันเนาะ หุงข้าวมาเต็มหม้อ กับผัดกะเพรา เมื่อก่อนน่ะผัดบ่อย ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ผัด อร่อยอะ มันต้องผัดมีอันตับมันพร้อมมันแซ่บเนาะ แต่ว่าตับมันน่ะผัดยากเด้ มันนานสุก มันเป็นเลือด มื้อนี้มิดซีรีบ่มีลมเด้ สังเกตเบิ่งใบไม้ แต่ก็บ่ค่อยฮ้อนดอก เพราะมันอยู่กลางทุ่งนา บางเทื่อเวลาลมน่ะจนหนาว เลี้ยงงัวนี่ก็เปลี่ยนกัน บางเทื่อก็ยายบุญกับน้องเหมย บางเทื่อก็น้องเหมยกับน้องทำ เมื่อวานยายบุญ เปลี่ยนกัน มื้อนี้น้องเหมยขึ้นมาผู้เดียว น้องทำเมือบ้านแล้ว อันนี้ผัดแห้งเด้อ มีลมมาจักหน่อยเนาะ แต่ว่าผัดกะเพรานี่บ่าวหมีมักกินกับขนมจีนแซ่บเด้ เข้ากันเนาะ เฮาผัดกะเพราใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำ สิมีน้ำแน่ ผัดแล้วมาราดกับขนมจีนน่ะแซ่บ บอกเลย แซ่บกว่าน้ำยาขนมจีนอีก กะเพราหยังก็ได้ กะเพราไก่ กะเพราเครื่องใน กะเพราหมูสับก็ได้ ผัดๆ ใส่ถั่วหลายๆ เนี่ย มาราดกับขนมจีนอร่อย ตอนอยู่กรุงเทพฯ บ่าวหมีทำกินบ่อยเนาะ ขนมจีนนี่กินแทบซุมื้อ เมื่อก่อนน่ะซื้อเข่งละ 10 บาท กินกับหยังก็ได้ เพราะเป็นคนที่มักกินอันขนมจีน แต่ว่าผัดใส่กะเพราหลายมันก็สิออกเผ็ดๆ ร้อนๆ แต่ก็แซ่บ ข้อดีของการทำกับข้าวกินเอง เฮามักรสชาติใดก็คือเฮ็ดแบบนั้น อยากแบบใดก็ใส่ลงไปเนาะ อันใดที่บ่มักก็บ่ต้องใส่ อันนั้นคือเราทำกินเอง ส่วนใหญ่บ่าวหมีก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็มีแต่เฮ็ดกับข้าวกินเองนะ บ่ค่อยได้ซื้อ ซื้อก็เดือนละเทื่อสองเทื่อ ส่วนใหญ่ทำกับข้าวกินเอง หนึ่งอ่ะมันถูกปาก สองน่ะได้กินอิ่ม สามน่ะประหยัด คันกินบ่เบิด เฮ็ดหลายๆ จั่งซี้ กินบ่เบิดก็เอาเข้าตู้ไว้ บัดอยากหรือว่าบ่มีเวลาเฮ็ดก็เอาออกมาอุ่นเอาเนาะ บางเทื่อเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว เวลาอันเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดหลายๆ ไว้ พวกแกงพวกผัดคือ ใส่ถุงแล้วแช่ฟรีซไว้ แช่ตู้เย็นไว้ เลิกงานมาแล้วก็เอามาอุ่นกิน เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานบ่มีเวลา บ่มีเวลากินข้าว บ่มีเวลาพัก บ่มีเวลานอน มนุษย์เงินเดือน กว่าสิมีเงินเก็บ เฮ็ดงานเนี่ย คันบ่ประหยัดอีหลีบ่มีเงินเก็บเด้อ เลยต้องค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ซุมื้อแฮงเนาะ ค่าใช้จ่ายแพง บ่คือเมื่อก่อน สมัยตั้งแต่บ่าวหมีลงทำงานอยู่กรุงเทพฯ ตั้งแต่ปี 49 หมูปิ้งไม้ละ 3 บาท เจ็ดไม้ 20 ข้าวเหนียวก็ห่อละ 5 บาท ซุมื้อนี้บ่ได้ หมูปิ้งก็มีแต่ไม้ละ 10 บาทขึ้นเนาะ ข้าวเหนียวก็มีแต่ห่อละ 10 บาท เมื่อก่อนหมูกิโลละ 85 บาท ตั้งแต่สมัยบ่าวหมีลงไปแรกๆ ซุมื้อนี้ปาไป 100 กว่า มันไปตามยุคตามสมัย ของมันแพงขึ้นเรื่อย พอ เมื่อก่อนกับข้าวถุงละ 10 บาทก็มีเด้ 10 บาท 15 20 ซุมื้อนี่บ่มีแล้ว ต่ำสุดก็ 50 บาท 100 100 กว่าก็มีเนาะ กับข้าว ของแพง กับข้าวก็แพง ค่าใช้จ่ายแพง ส่วนใหญ่เวลาบ่าวหมีเฮ็ดกับข้าว สิจำรสชาติ เวลาซื้อเขาเจ้ามากิน เมื่อก่อนน่ะก็ประเภทผัดนี่เฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง เพิ่งสิไปเฮ็ดเป็นตอนไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ นั่นล่ะ ซื้อเขาเจ้ามากินอันใดแซ่บแล้วก็เฮ็ดกินเอง อาศัยจำรสชาติแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ เมื่อก่อนอยู่ในบ้านบ่เคยได้กินผัดเด้ ผัดบ่เคยได้กิน ผัดทอด ส่วนใหญ่อาหารลาวๆ มีแต่พวกต้ม พวกแกง ปิ้งย่าง หมก อ่อม บ่ค่อยได้ผัดคือซุมื้อนี่ ผัดกะเพราทะเล แต่ในร้านอาหารน่ะผัดกะเพราทะเลกับกุ้งกะโตสองโตแค่นั้นล่ะ จานละ 50-60 บาทแล้ว ปลาหมึกกะสองตอนสามตอน แต่ว่าเฮ็ดกินอิ่ม เฮ็ดกินเองนะมันอิ่ม ได้กินอิ่มเนาะ ถ้ากินหลายคนก็โอเคอยู่ บ่ต้องซื้อ ซื้อเขาเจ้านี่ก็สิเบิดหลายร้อย เวลาบ่าวหมีเฮ็ดกับข้าวอะ คันหลายคนกินน่ะเฮ็ดทีละเป็น 2 โล 3 โลพุ้นน่ะ ผัดจานใหญ่ๆ เบิดเด้ กินแล้วแล้วก็นอนบัดนี้ ค่ำๆ จั่งปล่อยงัว ผัดกะเพรามื้อนี้พี่น้อง แซ่บ พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
อยู่กับน้องเหมยสองคนมื้อนี้